เฮ้ยเจอละ ย่อง <laughs> เฮียย่องอยู่ที่เดี๋ยวกูปาดขวาก่อน ขวาตัวนึงขวาตัวนึง ดันฮะหนึ่ง สวย
บันไดซ้าย
เอาให้ หมดหมด อุ้ย
ไปวิ่งล่างเนี่ย
หลังจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ยผมรู้สึกว่าผมใช้ เอ็ม สี่ เยอะเกินไปแล้วนะครับวันนี้ผมอยากจะเปลี่ยนปืนมาเล่น P เก้าสิบ เอส เอ็ม จี สายซิ่งบ้างนะครับซึ่ง เอส เอ็ม จี เกมนี้นะครับพอเอาไปเล่นเนี่ยคนละ gameplay กับการเล่น เอ อาร์ เลยครับความเร็วความคล่องของมันเนี่ยทำให้การเล่น Extraction เนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยทุกคนการเข้าไปดันการเข้าไปตีศัตรูเนี่ยมาทำให้เราเนี่ยคล่องแคล่วว่องไวและสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับกระสุนที่เอาไปใช้คลิปนี้นะครับผมลง Confidential นะเลยต้องเอากระสุนม่วงไปนะครับซึ่งผมเอาไปสองร้อยกว่านัดก็เกือบจะไม่พออยู่ดีนะ <laughs> คือมันใช้เยอะมากนะครับปืนมันลั่นเร็วมากห้าสิบนัดเนี่ยปืนเดียวหมดเลยนะครับโอเคทุกคนเราไปลุยกับตาแรกกันครับเมื่อกี้ปืนกูลั่นเหรอ
ไม่รู้ปืนใครอ่ะ
เออของกูที่หายไปสองนัด What's up homie
<laughs> ไม่คุยด้วย
ว้าว minigun อยู่ข้างล่าง เฮ้ยทำไมมันนี้ปิงดีจังวะ อุ้ย
โอ้ยเฮียอีกแล้ว
มันให้หัวเม็ดเดียว
โอ้โห
ส่วนทองอ่ะ
หัวกูแตก
เหี้ย
ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมนี่ทำอะไรได้
กล่องทองเหรอ
เออ
อัพครั้ง ถ้ามารับคนกูมา นึกว่าคนเฮีย
ไปวิ่งล่างเนี่ย ทำเลย
ทำละ
หลังมาหลังมาหลังมา
ทางที่เรามาเหรอ
กดพูดตัวเลย
เฮ้ยนั่ง
สองตีนะตอนนี้
เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้าย ไกลปะ
อยู่ฝั่งภาพ
กูรับฝั่งนี้อยู่อะไหวใช่ปะ
ซ้ำเลย
โอเคโอเค นี่มันมันสมองกันวะ
น่าจุเพื่อน ตรงติ๊ก
หนึ่ง
ต้องรีบปิดเหรอ
เออเดี๋ยวไปช่วยตีนี้เหลือตัวเดียว
ตีตีนี้เหลือสองแล้ว
ตีนี้เหลือตัวเดียวละฝั่งกู
เอาเอาตีนี้เดี๋ยว
ช่วยเพื่อนกัน ตีมันอยู่ข้างนอกช่วยเพื่อนกัน
น่าชุบขึ้นแล้ว
เฮ้ยใคร mark safe ไว้เนี่ย เอาออกดิ มองเห็น
ไม่ไม่ได้บักไม่ได้บัก
ระเบิดระเบิดระเบิด
เฮียชาร์จมั่วโดนยิงน็อกนะเนี่ยไอ้เฮีย
มาเลยกู ขวาซ้ายเลย เดี๋ยวกูปัดขวาก่อน ขวาตัวนึงขวาตัวนึง ตาเดินเลย
ลูกสองโดดยิง
รอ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 
อยู่หัวมุม
รอก่อนรอก่อน
นี่อยู่นี่ซ้ำ
ตาหลังมา หลังน็อกหลังน็อก
ไม่เล่น
เอามึงร้องเหรอ งั้นหนึ่งหลังมามึง กูเล่นช้าก่อน
เปลี่ยนเกาะ
มีซ่อมเกาะ ตัวเนี้ย
ซ้ำเพื่อน ไม่มีใครมา มันโดดยิงนะไอ้ตัวเฮี้ยเนี่ย
ดู
ปาของมา
ส่วนม่วงหมด
มันแน่นใจในใจกล้าของแม่งมากอะไอ้เหี้ย
<laughs> แต่ง เอ็ม สี่ เยอะวะเนี่ย เหมือนกูต้องยิงฮิตตี้เฮียนี่ใหม่อีกรอบอะ เฮ้ยตีนอกมาน่ะจรวดยิงเข้ามา โหรอนะ
มันอยู่คนละกำแพงเลย อยู่นอกไกล จุดม่วงตายไปเลยไอ้สัตว์
เออ ไม่ถ้าเป็นปืนกูอะตายไปแล้ว ช้ามึงโดนตีนอกนะ
เมื่อไหร่จะวิ่งยัดสักทีวะไอ้เหี้ยวิ่งคู่ จบแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห สัตว์เอ้ย
อยู่กับบาน
ตีหลังมา
โดนหลังแล้ว โดนหลัง
กูต้องยิงกี่ตี้เฮียไอ้เหี้ยส่วนม่วงหมดละ
ไอ้เหี้ยนั่นอ้อมหลังมาโดนโดนตีใหม่ยิงอ่ะ
เออโอ้โหทุกคนคือผมไม่รู้จะยิงยังไงแล้วว่ายิงจนกระสุนม่วงกันหมดแล้วว่ะ <laughs> จนเหลือแต่กระสุนฟ้าคือมันวัดคนหนึ่งหนึ่งเนี่ยยากแล้วนะครับมันมาแบบไม่หมดจริงๆทุกคนสามตี้อ่ะแต่ว่าตานี้ก็ได้มันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อตาที่สองกันดีกว่าตาที่ผมตั้งเป้าไว้เลยว่ายังไงก็ต้องออก หนึ่ง เอ็ม นะครับ โอ้ยเกิดนรก เข้าทางไหนดีวะเนี่ยเขาเข้ามาหมดแล้ว นี่เล่นคนเดียว ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
เงียบกิ๊บ
ตายิงตัวจรวดหน่อยเดี๋ยว เก็บเสียงยิงข้างใน ยิงจรวดหน่อยมาร์กว่ะ ให้บนหัวมีวะ ระวังนะ มันลื้อเซฟอยู่ตาหัวกูเลย
เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น เหมือนได้ยินเสียง
ตรงหนึ่งตรงหนึ่ง
เข้ามาเลยเหรอ เห็นดีกว่า
เฮ้ย
มาแล้วหน้าประตู ไม่ทะลุอ่ะ
ดันให้หนึ่ง สวย
บันไดซ้าย
เอาให้ หมดหมดหมด พลิกสวย ก่อเขียว บ้าตาย
เกาะม่วง
หลังจากยิงตี้นี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าผมตั้งเป้าไว้ หนึ่ง เอ็ม ยิงตี้นี้นะครับ ผมรูดไปรูดมา หนึ่ง เอ็ม คือยิงตี้นี้เสร็จเนี่ยก็วิ่งฟาร์มแถวห้องคอมแถวคอนเทนเนอร์หมดแล้วครบแล้วไม่มีใครมาแล้วครับ เราไม่มีอะไรทำนะครับ เราก็รีบไปจัดตาหน้ากันเดือดๆดีกว่า ตานี้นะครับผมก็ลงแบบของ full เลยนะครับ ได้มาจากตาที่แล้ว หนึ่ง เอ็ม นะครับผมก็จัดเกาะทองลงไปเล่นเลยนะครับ เอาแบบว่าใครที่หลงใช้กระสุนน้ำเงินกระสุนฟ้ามาเนี่ยบอกเลยว่าเหงาแน่นอนนะครับยิงผมเกาะทองเนี่ยมันแตกยากมากนะ ถ้าคุณไม่ใช้กระสุนม่วงขึ้นนะครับ ตานี้ก็มีแจ็คพอตนะครับของแดงออกไปดูกันว่าผมไม่ได้ของแดงตอนไหนนะครับ อยากได้เพชรพลอยอยากได้เพชรพลอย go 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 เออมัน มันต้องยิงบอทก่อน
โยโย่
วิ่งมาเหมือนกันนะ เจอนะ หน้ากูเจอช่วยหน่อย มึงซ้อนทางยาวอยู่ปะ
ยังชิวชิวอยู่
อุ้ยแค่บอสมาข้างหลังตาม
ไม่เห็นบอส
วิ่งหาเหมือนกันบอสช่วยกูยิงบอสอ่ะ ต้าทำกัน บอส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 
โอ้ยโอ้โห เฮียกบกูแตกเลยสัตว์
เฮีย อย่าหมิ่นบอสแผ่นนี้ ไปบอสไปนู่นละอันนี้อันนี้มินิกัน บอสมันไปยิงไอ้พวกนู้นอยู่
ไอ้เย่ดูดเพลินเลยไอ้สัส
ตายละบอสตายละ ฝั่งนี้มีคน
มี มีบอล ไม่น่ามานะ
ว่ามันน่าจะตึงอยู่ข้างล่างอ่ะ ไม่กล้ามาพี่
ตึงเหรอตึงกูเปิดเทป
เห็นลูกซอง
เฮ้มี reload โชว์กูด้วยไอ้สัตว์ลูกซองไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เออ
บอสบอสไอ้มอนมอนมอนกดลูกซองอยู่ไหน
สรุปไม่มีคน
เฮ้ยเจอคนต้า ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ประมาณนี้
ไปอะไรก่อน
นี่แบกกลับนี่แบกกลับ
ข้างนอกเหรอ
เดี๋ยวข้างนอก
เนี่ยอยู่หน้าประตูแล้ว
เออมึงเดินเดินหน้าประตูไว้เดี๋ยวกู โฮตรงนี้ฮะ
มันถอยมันถอย
ถอยไปไหน
ทางนู้นทางนู้น ไอ้ที่ยิงนี่บอทนะ มันมันวิ่งหนีบอท
ไปคนละ ลงหนึ่งลงหนึ่ง
เห็นตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
เพื่อนอยู่ไหนวะ ไม่มีเพื่อนไอ้ที่นี่
โอ้โหที่นี่แม่งดึงกระเป๋าไปเลยสัตว์ I'm gonna kill you
มาเป็นเดียว
ไปรอมันฆ่ามันก็ได้เราไม่ทันกูว่าไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นตัวตกรถอ่ะเดี๋ยวสแกนครับ
อ่ะ
สแกนจากข้างในมาเจอ
อ่าเฮียโดนกูด้วย
เฮ้ยคนคนคน ตายอย่าออกพลิกลบลบลบ ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง ข้างล่างตัวหนึ่งแล้วก็ข้างบนสองขวาสองซ้ายหนึ่ง Damn bro
ปัญญาอ่อนมากๆปืน
ระยะนั้นไม่ได้หรอก น้องอยู่หนึ่ง
ปืนอื่นแม่งตายไปแล้ว
กูไม่มีสแกน
แล้วเพื่อนมันนอนน้ำเหี้ยอย่างนั้นนะ
รอเพื่อนเล่นมัน ตัว
ช่วยเพื่อนหน่อย เหลือข้างบน เฮ้ย เออ
Let him let him let him อันนี้ไม่ใช่ตี้แมนเดียวเนี่ย มันไม่มีทางที่มาโฮรอข้างนอกสามตัว
เฮ้ยอยู่นี่
นะ
มันดักเรา
ดักไหนดักไหนดักไหน ข้างในหรือว่าอะไร
เออ ไอ้สัตว์ ระวังนะข้างหน้าเห็นยังไม่เห็นนะ รถบ้าง
ไอ้ปิ้วนี่เรายิงไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เห็นตัวเดียว
ไอ้ปิ้วที่เรายิงตรงไอ้นี่ไงจำได้ปะก่อนออกอ่ะ
ในข้างในนะ อ๋อเออเพื่อนเพื่อนวิ่งมาชุบไปดิ
ไอ้ที่มันอยู่ตรงหญ้าคนเดียวอ่ะ
ไม่รู้เพื่อนอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวกูลองสแกนไปนี่ ตรงคอนเทนเนอร์ยังมีบอทอยู่ เฮ้ยเจอละ ย่อง <laughs> เฮียย่องอยู่ที่ <laughs>
มองไม่เห็นเลยมันอยู่หลังตู้
ทำไอ้นี่ไปเนี่ยเอาซีดีเนี่ย
วะ
ปั๊บ
เวอร์มาก
Good work, soldier. You've completed the contract.
เนี่ยไปขูดมามันไม่เดินมามารุดเลยอะ <laughs> มันรู้ประสบบัติ อุ้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ปะ
Attention, soldier.
อุ้ย
กี่ช่อง
สี่ช่อง
เฮ้ย
หกแสน
เวอร์
ไฟเคสนี่ของดี ของแดงหกแสนมันเลี้ยว
เรียมใจมากๆเลยเฮียกอฟ ยิงก่อนด้วย
ระยะมันต้องใกล้อ่ะกระโดดแต่ก็ระยะกระโดดยัดโดดวัดไม่รอด
มันก็เหลื่อมๆสิบเมตรอยู่นะเมื่อกี้
มันต้องแบบว่า มันต้องมี เอ อาร์ ถูกๆเขาก็บอก จี สาม ยิงหัว เกาะทองแบบยังเก้าเจ็ดอยู่เลยอะ
The dam elevator has been shut down. If you want to evac from there.
ถึงแม้จะเบาๆแต่ก็ได้ล้านนะ